อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาโอสนาม เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เป็นตะกร้อสองสองนะครับ หยองสาธุประดิษฐ์สามสี่กับเจ้าเหลือเฟือตะกร้อปีศาจนะครับ เจอกับกระติบน้อยพระรามสองจับคู่กับเจ้าโดสตึก เจ้าโดสตึกแลกข้ามหัวแปรกับเจ้าหยอง ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับคู่นี้แอดมินจะไลฟ์สดเป็นคู่สุดท้ายนะครับแอดมินจะกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงานปกตินะครับ คู่ในรายการหมดแล้วนะครับมีจะจีบเหลี่ยมเตะหน้างานก็ เอาโดมงออกนะครับ
พอแล้วค่ะ อยากเล่นฝั่งนี้แต่ไม่มีราคา คนอกหักต้องเราเข้มเข้ม
เออเรือวัวดิมึง
ชวนเขาเล่นให้โลกบ่มีไผไป ไปไปชวนขาไป ต่างคนต่างดึง โตเบิ่งคือจังบ่สูงเลยแต่ มายืนไกลเนี่ยไหม สิริพรบ่มาว่าสาว ว้า
อาลุนอาลุน
ยองมันสุดยอด
ตีดีเนาะ พอกับไอ้อยากแข่งปันมันแข่งตีดีเนาะแมนนะเนาะมันมีหลัง
เปี้ยยกได้อยู่
เออถ้าปล่อยยกลูกนั้นเนาะชนะแล้ว
อยากไปแสดงการสั่ง อยากดังถ้าไม่ได้พี่ก็ไม่เกลียด ไอ้ทุยไปกล่อมให้เขากับบ่เขาไปนำเนาะ
อ้าวทักทายนะครับลูกพ่อขุนหลานแม่ย่านะครับยันบางเลยครับป๋า มันยันบางไม่ได้เลยครับเพราะว่าเหลืออีกสักคู่สองคู่ก็คงกลับแล้วครับพรุ่งนี้แอดมินมีภารกิจนะครับ งานมีตั้งแต่เช้าแล้วครับ ต้องแพ็คของส่งลำลูกกาคลองเก้ากว่าจะได้เสร็จก็หมุนสามทุ่ม คิดว่าจะได้กลับสามทุ่มครับพรุ่งนี้ไปทำงานแต่หกเจ็ดโมงเช้า พรุ่งนี้งานเยอะนะครับ วันนี้คู่ คู่สุดท้ายจบหมดแล้วครับคู่นี้มันจีบเหลี่ยมหน้างานนะครับ
เสร็จแล้ว
จีบเหลี่ยมนอกรายการเตะนะครับ เป็นเจ้าหยอง กับเจ้าเหลือเฟือแต่ก็ปีศาจนะครับ เจอกับกระติบน้อยพระรามสองกับเจ้าโด้สตึกในเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรระหว่างเจ้าหยองกับเจ้าโด้นะครับ ตอนนี้กระติบตามอยู่ที่สองต่อห้าเอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าหยองเปิดหลังเท้าเสียเอาแล้วครับ เป็นสามต่อห้าแล้วครับ สามต่อห้า กระติบเสิร์ฟมาเหลือเปิดหลังเท้าเอายกเข้าไปเจ้าหยองว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย ห้าต่อสามนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าโดเปิด กระติบน้อยยกเข้ามายกไม่เข้าเจ้าโดโมงมาเรียบร้อยดี สามต่อห้านะครับเอาปล่อยให้ลูกลงลูกเกรงใจนะครับโอ้โหเสิร์ฟมาตรงช่วงกลางระหว่างเจ้าหยองกับเจ้าเหลือได้จะมองลูกลงต่อหน้าต่อตาแล้วครับตอนนี้ สี่ต่อห้า เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าหยองยอดเอาเปิดหลังเท้ากระติบยกเข้ามา มองมาเจ้าหยองเปิดหัวได้เอาโอ้โหเจ้า เหลือเฟือแต่ก็ปีศาจชะงึกชะงัก
เพื่อนเขาได้ไปใส่
โอ้ยหูแล้วเอาเสารถให้คนท้อง คนท้อง อันนี้มันท้องสามเดือนนี่กัน
แล้วเป็นยังไง
แต่มันคนท้องกิน แต่ว่าอันนั้นมันกินเสารถเป็นในคนท้องมันกินว่าเป็น มันว่าเหม็นขิว เอาเจ้าหยองเอายอดโอ้โหยอดฝั่งตัวเองเอาแล้วครับ แทนที่จะหยอดฝั่งตรงข้ามหยอดฝั่งตัวเองนะครับตัวนี้เจ้าหยอง แต้มเท่ากันที่ห้าต่อห้านะครับ
เปิดไปหน่อยมีตังค์เท่าไหร่
ห้าสิบไปหรือเปล่าได้สองสิบแค่มือหน่อยไป
เออหา
แล้วเดี๋ยวไปซื้อเข็มใหม่ต้องเย็บตรงนั้นให้มัน
มันขอ
มึงยอมหลอน
เข้าเข็ม
เป็นประจำก็สูงหน่อยแล้ว
เป็นหน่วย
ลูกเดียวอ่ะ
อยู่ซื่อๆแม่บ่ต้องเว้าหยัง
แผนการตลาดเป็นสิ่ง
เอางี้เพิ่นต่อราคาเลยถ้าชนะเอาไปร้อย ถ้าเพิ่นชนะเพิ่น
เอาจริงกันหรือเปล่า
นั่นแหละพูดถึงไง ถ้าฝั่งนี้ชนะ ถ้าฝั่งนี้ชนะ
จ่ายร้อยหนึ่งคูณไป
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโดเอามงยอดโอ้โหเจ้าเหลือขาตายเข้าไม่ทันนะครับตอนเนี้ย เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าเหลือยกเข้าไปเจ้าหยองเอามงไว้เจ้าติ๊บโอ้โห ห้าต่อแปดนะครับเอาเปิดหนึ่ง กระติบยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโดว่าไงมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย แปดต่อห้านะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าหยองเอามงไปข้างหลังเจ้าโดเปิดหัวกระติบน้อยยกเข้ามาเจ้าโดว่าไงมงมา เหลือยกเข้าไปเจ้าหยองมงไปเรียบร้อยโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกที่ติดตามกันอยู่ทางบ้านนะครับ เรายังอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ค่ำๆกลางคืนไม่ต้องหลับต้องนอนนะครับเรามาดูแต่ก็ ในสายเถื่อนสายชิงเงินรางวัลนะครับเจ้าโดม่วงมาเรียบร้อยดีโอ้โห เสียงก็แหบแห้งหมดแล้วครับลูก แต่ก็กลมๆสิบสองโลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวแปรระหว่างเจ้า โดสตึกกับเจ้าหยอง สาธุสามสิบสี่นะครับ คู่นี้เป็นคู่นอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ คู่นี้ชิงกันเบาๆนะครับประมาณ สี่พัน นะครับ แต่ขานอกมีราคาแน่นอนครับเยอะด้วย เอาเจอไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย แปดต่อห้า เอาลงนะครับ
ทำไมไม่จับให้เฟิร์น
เก้าต่อห้านะครับ
ทำไมวันที่อ่ะนี่ก็โป๊กกล่อง
เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามวงมาเรียบร้อยโอ้โห
ตรงขามันเดาบ่ได้ดอกดวง
เอาเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าหยองปักเขาให้เรียบร้อยไหมยังอยู่ที่เจ้าโดเอายกขึ้นมา ทักทายสำหรับคนที่ใช่นานที่ไหนก็จะรอสวัสดีครับบอกสวัสดีครับ เราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับเอาเจ้าหยองได้อยู่เอามงไปเจ้าโดเปิดหัวกระติบยกเข้ามากระติบ เก้าต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เจ้าหยองมงไปกระติบเปิดหนึ่งเอายกเจ้าโดปักเขาให้เรียบร้อย เอาเจ้าหยองเปิดโอ้โหเปิดแตกนะครับ
ไอ้พวก ยังสิแก่อยู่บ่
แก้ผ้า
ยังสิแก่อยู่ติ
แซ่บบ่แซ่บบ่ ฮะ ร่วงกินเอาบ่หันเจ้าโอ้รถบ่
บ่ได้ยินดอกฟังเพลง เราเห็นแล้วเอามือมาใส่นี่ พ่อเราแกล้งเจ้า
เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าหยองเอายกล้นโอ้โห เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าโดเอามวงมาเรียบร้อย
ไอ้กอบได้เงินเราก็ไปเลยมันบอก ของแท้
ใส่ประมาณหาหกพัน แล้วเต็งหาสองเทื่อเทื่อแรกออกสองดอกเทื่อสองออกสามดอก เต็งเทื่อละพัน
เอาเจ้าโดมงมาโอ้
ลงอะไรวะเล่นฝั่งนู้น
เบิ่งดิล่ะ เห็นบ่พ่อซื้อหวย สามหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดมันออกแปดหกเจ็ด ถ้ามันตรงนี้ถึกนะพ่อที่ได้อยู่ห้าหมื่น เอาจบเกมครับเจ้าโด้สตึกเจ้าชนะเจ้าหยองไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ